สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอย สตอรี่อีกหนึ่งคลิปโอ้ยวันนี้นะคะ พี่น้องน้ำห้วยนองแล้วจากที่ฝนตก ติดต่อกันมาสามวันสี่วันแล้วเมื่อคืนนี้ทั้งคืน ตอนนี้ก็ยังตกตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุด นี่ก็กางร่มมาถ่ายคลิปซะเลยนี่ อันนี้ที่ลำห้วยที่ลำห้วยข้างบ้านสาวดอยเองนะ โอ้ยโชคดีมากเลยเมื่อวานนี้สาวดอยข้ามห้วยไปถ่ายคลิปน้ำพุร้อนกลางนาต้องข้ามห้วยนะคะ โอ้ถ้าถ้าขืนใจเย็นรออีกวันหนึ่งไม่ต้องไปพอดีค่ะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหม น้ำป่าไหลนองลงห้วยมาละอันนี้ข้ามไม่ได้แล้วนะ ก็คงจะถึงเอวอ่ะเห็นอย่างนั้นนะน่าจะถึงเอวอ่ะแล้วน้ำมันก็ ไอ้ตรงเนี้ยดูเหมือนจะไม่เชี่ยวแต่ตรงทางข้ามไปอ่ะมันเชี่ยวมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดู ดูไปเรื่อยๆเนาะโอ้ดูนั่นน่ะ อันนี้ตรงใต้ต้นมะขามใหญ่เนาะ ปะ เดี๋ยวเราก็เดิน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 ไปจุดอื่นเดี๋ยวจะเดินไปดูจุดอื่นก่อนเนาะ ปะเดินปะเดินไปเดินไปดูช็อตอื่นเนี่ย ตรงนั้นเห็นไหม นู่น มุมนี้มุมนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยว ทางอุ้ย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 มามามา เลาะค่ะเลาะ เลาะข้างห้วยกันนี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้ยหนอ แดงปะลึงปะลั่งเลยนี่เห็นไหม นู่น ตรงนู้นด้วยโอ้โห น้ำป่าอันนี้เป็นน้ำป่านะคะน้ำป่ามันไหลมา แล้วก็ตรงอ่างเก็บน้ำที่อยู่ตรงหัวแม่น้ำก็คงจะน่าจะล้นสปริงเวย์แล้วแหละมันถึงล้นมาแบบนี้แล้วก็บวกกับน้ำป่า ทางฝั่งที่มันอยู่ทางตะวันตะวันตก ถ้าฝนตกเยอะๆน้ำก็ไหลลงมาในลำห้วยเนาะ นี่ตามนี้เลยค่ะ อันนี้ยังไม่น่ากลัวนะอันนี้มันเพิ่งจะลงมานะ ดูนะคะดูว่าทำไมถึงบอกว่ามันเพิ่งจะลงมา ดูจากอะไรดูจากฟองน้ำนะ แล้วก็ อันที่จริงมันจะมีเศษไม้เศษอะไร ลอยลงมาเป็นละลอกละลอกถ้าเป็นลักษณะนี้คือมันกำลังลงมา แล้วมันก็จะลงมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้มันเพิ่งจะลงมา เดี๋ยวถ้าฝนกระหน่ำลงมาอีก เดี๋ยวมันก็คงจะลงมาอีกนั่นแหละ เดี๋ยวไว้สาวดอยจะมาเก็บให้เป็นช็อตๆไป เนาะเดี๋ยวรอรอลุ้นดูก่อนว่าวันนี้ มันจะเพิ่มขึ้นอีกไหม อ่ามาดูช็อตนี้กันต่อค่ะ เป็นยังไงเป็นยังไง นี่ ช็อตเมื่อตะกี้น้ำกำลังลงมาตอนนี้เพิ่มระดับขึ้นมาแล้วค่ะแต่สาวดอยเอามาใส่ในคลิปเดียวกันนะ ทิ้งเวลาระยะห่างออกไปประมาณสักชั่วโมงกว่านะแล้วสาวดอยก็กลับมาถ่ายใหม่โอ้โหตอนนี้ดูสิ นะเห็นไหม เศษไม้เศษอะไรลอยมาลอยมาเต็มนะอันเนี้ยมันจะเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆนะอันเนี้ย ตอนนี้ก็ขึ้นมาครึ่งครึ่งห้วยละครึ่งนะ เชื่อไหมว่ามันเคยล้นอ่ะ อันเนี้ยสาวดอยลงมาอยู่ติดน้ำที่สุดเลยนะ เนี่ยลงมาอยู่ติดระดับน้ำ นี่เชื่อไหมว่าถ้ามัน อ่ะดูต้นต้นมะม่วงต้นนี้นะพี่น้อง เนี่ยคือระดับของมันอันนี้ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นสูงสุดระดับถึงขั้นแบบ ล้นห้วยขึ้นมานะอ่ะดูต้นนะดูต้นมะ เนี่ย ถ้ามันจะล้นห้วยมันต้องขึ้นมาระดับนี้ระดับนี้ของต้นมะต้นมะม่วงเห็นไหม เนี่ยประมาณเนี้ยต้องขึ้นต้องอยู่ระดับนี้แล้วมันจะล้น แต่แต่ที่บ้านที่บ้านสาวดอยนี่มันจะไม่ล้นนะมันมันมันจะไปล้นของเพื่อนบ้านข้างล่างนู่นอีกหน่อยหนึ่ง โอ้มาแล้วน้ำป่าเพราะว่าตอนนี้ฝนมันก็ รู้สึกว่าทางข้างบนอ่ะฝนมันจะตกลงมาเรื่อยๆนะแต่บ้านสาวดอยตอนนี้มันก็แค่เหลือแค่ปล่อยๆปล่อยๆมันหยุดไปมันหยุดพักไปหน่อยนึงแต่ตอนนี้มันก็กำลังจะลงมาอีกละ โอ้นี่มาให้ดูเนี่ยเห็นไหม ข้อดีของการที่มีกอไผ่อยู่ริมห้วยคือมันจะช่วย มันจะช่วยกั้นอ่ะเป็นที่กั้นอย่างดีเพราะรากของไผ่มันจะเหนียวแน่นอย่างหนาเลย เนาะโอ้โหดูดูดูมัน เดี๋ยวพาดูโอ้ นี่เดี๋ยวสาวดอยพาอ้อมไปนะอ้อมไปเดี๋ยวเราอ้อมไปดูช็อตตรงนั้นกัน ช็อตใต้ต้นมะขามใหญ่ ขออีกเด้อเจ้าที่ต้นมะขามเอ๋ย อย่าให้คลิปฉันเสียนะ ขออนุญาตละเด้อ นี่ เห็นไหมคะ ก่อนหน้าที่สาวดอยมาถ่ายช็อตแรก ตรงหัวคลิปอะใครเข้ามาตรงหัวคลิปก่อนจะเห็นว่าระดับน้ำมันไม่ได้อยู่ตรงตอนขนาดนี้นะ เนี่ยโอ้ยน่ากลัวเป็นตาย่านดิ เห็นไหมเศษไม้เศษอะไรลอยมาค่ะลอยมาเรื่อยๆลอยมาเรื่อยๆเนี่ยยังมันจะเพิ่มอีกเนี่ย ทำไมสาวดอยถึงบอกว่ามันจะเพิ่มอีก เพราะว่าเนี่ยสังเกตนะถ้ามันถ้าเศษไม้อะไรเนี่ยมันลอยมาเรื่อยๆแสดงว่าน้ำมันเพิ่มระดับไงคะ มันก็เลยเก็บกวาดเอา เศษไม้ที่อยู่ริมห้วยหรือว่าที่ไหนตอนที่ระดับน้ำมันยังขึ้นไม่ถึงไง แต่ตอนนี้พอมันขึ้นถึงแล้วมันก็กวาดเอาหมดเลยไง แล้วมันก็จะมาเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆมันก็จะกวาดเอาเรื่อยๆ มีอยู่ปีหนึ่งอ่ะที่มัน ที่มันกวาดเอาบ้านของคนที่อยู่ข้างบนอ่ะลงมาทั้งหลังเลยโอ้ยไม้เอ๋ยอะไรลอยลงมาลอยลงมาไอ้เราก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่นั่งดูแบบเนี้ยนั่งอยู่ริมห้วยแล้วก็ดูแบบเนี้ย คือมันต้องดูให้มันลอยไปอย่างนั้นอ่ะช่วยอะไรไม่ได้ เนาะ โอ้อันนี้นี่อันนี้นี่ว่ายังยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะความแรงขนาดนี้นะ ชาวไร่ชาวนาที่เขาจะข้ามนาไปฟากโน้นก็ขึ้นไปมันข้างบนนู้นจะมีสะพานข้าม มีสะพานข้ามอีกที่หนึ่ง โอ้ดู วิน้ำ ไม่อยากจะเบิ่งเลยโอ้ดูดูดูนะอะไรลอยมาอีกนะดูโอ้ อันนี้ขนาดนี้ว่าคลื่นความแรงของมันยังไม่เท่าไหร่นะ ถ้ามันแรงกว่านี้อีกเดี๋ยวสาวดอยจะรออีกช็อตหนึ่ง อ่าเป็นอันว่า ตอนนี้ฝนหยุดตกนะคะ ไม่มีการตกเพิ่ม น้ำก็เลยจะคงที่อยู่ในระดับนี้แต่รู้สึกว่ามันจะลดลงมาหน่อยหนึ่ง แต่ฝนมันก็จะยังตกอยู่มันยังไม่หยุดแค่นี้หรอก โอเคนะคะถ้าอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้าน้ำมันขึ้นสูงกว่านี้เมื่อไหร่เดี๋ยวสาวดอยจะทำคลิปเอามาลงให้ได้ชมกันอีก ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก subscribe ทุกการติดตามนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเน้อเจ้าขอบคุณนักๆเจ้าสวัสดีเจ้า